ภาวะการกลืนอาหารลำบากสามารถพบได้ในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง และผู้ที่มีอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อทำให้ขณะรับประทานอาหารผู้ป่วยสามารถสำลักได้ค่ะ สำหรับเครื่องกระตุ้นกลืนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตัวแผ่นกระตุ้นกลืนค่ะ แล้วก็ตัวเครื่องนะคะ โดยตัวแผ่นกระตุ้นกลืนนะคะ เราก็จะนำไปแปะไว้บนลำคอของผู้ป่วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเปิดเครื่องค่ะ แล้วก็จะมีการปรับกระแสไฟนะคะ เพื่อเกิดการหดตัวของกล้ามเนื้อค่ะ กำลังจะเปิดกระแสไฟแล้วนะคะ เมื่อกล้ามเนื้อเกิดการหดตัวนะคะ ก็จะแนะนำให้ผู้ป่วยกลืนไปพร้อมกับการหดตัวของกล้ามเนื้อค่ะ การกลืนอาหารมีทั้งหมด4ระยะดังนี้ ระยะ 1 ระยะก่อนที่อาหารจะเข้าสู่ปาก ระยะ 2 ระยะช่องปาก เป็นระยะที่มีการเคี้ยวอาหารใช้กล้ามเนื้อและอวัยวะภายในในการบดเคี้ยวอาหาร ระยะ 3 ระยะคอหอย เป็นระยะของการกลืนอาหาร ระยะ 4 ระยะหลอดอาหาร เป็นระยะที่มีการส่งผ่านอาหารทางหลอดอาหารสู่กระเพาะอาหาร โดยการกลืนอาหารลำบากมักเกิดที่ระยะคอหอย การใช้เครื่องกระตุ้นกลืน เป็นการกระตุ้นไฟฟ้าเพื่อส่งเสริมการเคลื่อนไหวของลูกกระเดือก ผ่านการกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อเหนือลูกกระเดือก และส่งเสริมการยกตัวของกล่องเสียง ผ่านการกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อกล่องเสียง ซึ่งจะเป็นกลไกป้องกันไม่ให้อาหารเข้าสู่ทางเดินหายใจ สำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะการกลืนลำบากนะคะ แนะนำให้ทำการกระตุ้นกลืนต่อเนื่องอย่างน้อย 10 ครั้ง ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีแพ็กเกจทางกายภาพบำบัดที่เกี่ยวกับการกระตุ้นกลืน ถ้าผู้ใดสนใจสามารถสอบถามมาได้ที่โรงพยาบาล Thonburi Thungsong ค่ะ